นี่พี่น้องเอ้ย มาฮ้อนแท้น้อ พากันลงรถ หาหม่องหลับหม่องนอนบาดนี้ ไปทางใด ไปทางใด
แม่เอาไปนอนไสแม่ เอาไปนอน
โทรหาสาวลำดวนก่อนนะ โทรศัพท์โทรหาสาวลำดวนเนี่ย นางทักมาอยู่ เห็นเป็น คือจั่งเป็นศาลาอิหยังนี่ล่ะ โอ้ อยากอยู่พ่อเอ้ย แต่ว่าอยากนอนหลายเดี๋ยวนี้ หาหม่องนอนซะก่อน
ไปร่มไหมไป ในป่าเด้
มื้อละโทรหาทำสาวลำดวนก่อน เอาไปทางใด ลงรถแล้วไปทางใด
กกม่วงย่างลงทุ่งอยู่ไส
กะกกม่วงย่างไปทางใด เฮาลงรถแล้วไปทางใด
ลงรถไปทางไหนวะ ข้างรถฝั่งทางใด ทางข้างรถพะนะครูไก่ ขวาหลาย
ข้างไส เฮาก็อยู่ข้างเด้นี่
ข้างเวทีตั้งพุ้น
เนี่ยพี่น้อง ตื่นค่ำหลาย เออ ตื่นช้าหลาย ถ้ามากันบ่พ้อ ไปนำไส ทางคอนกรีตบ่
10 บาทครับ 10 บาท นี่ไป
บ่แม่นพุ้นติพุ้นน่ะ
ศูนย์นี่ก็ได้เลยนี่ ศูนย์นี่ก็ว่างคือกัน
กินน้ำอยู่ที่นี่ โอเค โอเค
เห็นบ่ แม่นหม่องหั้นบ่นั่นน่ะ
กกม่วงน่ะ
ส่งวิดีโอมาอยู่ แต่ว่าเบิ่งบ่รู้เรื่อง เบิ่งบ่เข้าใจ
อิหยัง
ป๊าด มาแดดมาฮ้อนคักแท้ จะว่าเปียกเบิดเอาโลด ขนาดแดดอันเที่ยงเด้นี่ เที่ยงไป
เที่ยงเป๊ะ
เที่ยงแล้วติลูก
เป๊ะ
เที่ยงเป๊ะแล้ว โอ้ย ฮ้อน นี่แม่นบ่ นี่ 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 สถานที่พี่น้อง ไฮ่นาอีกแล้ว สถานที่กว้างขวาง
วันนี้จะพาไปกินคือมางาม
อ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ้อนฮ่มลูกชายเด้พี่น้อง สิซื้อฮ่มให้ใหม่อยู่
ก็สิซื้อแต่แจกเขาเจ้าหั่นล่ะ ลูกเจ้าของก็บ่ซื้อเนาะ มื้อนี้
อันใดก็พี่
เออว่า
ฮ่มมันนั่นดีที่สาวลำดวนนั่นจับได้เห็นดี
มันบอก
นางเอาไปไว้ไสแล้ว
บ่ทน
บ่เห็นใช้
เว้าอยู่ในเมื่อคืนเอามานี่ซะพะนะ
บ่
มันหักแล้วของฉันนะ ที่อย่างเขาก็ต้องมีพกผู้ละอันเด้เพราะมันแดดมันร้อนอีหลีเดะ
เอ๊ะแม่น ร้อนคักอีหลี บ่แม่นดอกมื้อนี้เรามาฮอดเร็วซื่อซื่อมื้อนี้มันก็เลยแบบแดดอันนี้คัก
ต้นบักถั่วบ่นี่
สิได้ต่อส่งอั่น นี่มาอยู่เดะ
อยู่ในป่าแท้
บ่แม่นไปทางพู้นบ่ ทางเข้าทางพู้นแหม ไปได้บ่ ร้อนคักร้อนแน่ หมุนป่าบูดงไป
ผักหวานบ่นี่ คือผักหวาน ดูนี่
มีแต่ป่าสิไปนอนไส อู้ เถียงนาน้อยแหม คือเฮ็ดดีแท้
ไก่
มีเปลให้พร้อมแหม
งาม บ่มีดิ ไก่บ่มีดิ
บ่แม่นไปทางพู้นติ พู้นเดะ พู้น
เดี๋ยว
ทางกอไผ่พู้นแหมลูก โอ้ย สุสินำหากันพ้อแต่ละมื้อ คันสิลงพร้อมกันก็มืนตาบ่ขึ้นพี่น้อง คันสิลงพร้อม สาวลำดวนติกับอั่นเจ๊ต่อก็ได้
แต่เขาลงตอนไหน
รู้เมีย รู้เมียอยู่เขาเจ้าก็ปลุกซุเที่ยล่ะ มันแฮ่งมืนตาบ่ขึ้น
กูจะลงเลยบ่ล่ะ เปิดกระเทียม
ระวังหนามบักจับเด้อลูก
ว่า
เบิ่งดีดีหนามบักจับ โอ้ โอ้ย ไป
มาทางนี้
โอ้ย เนาะ เอาสาวลำดวนอยู่ไสกันน่ะ มีแต่เจ๊ต่อหมู่เอเลดอยู่นี่
รู้ว่า
แดดสิบ่ไล่เราติ
ครูอันนี้ประกาศ
เคลียร์ออกพี่ เออ ค่อยค่อยเฮ็ดมันสิง่าย
โอ้แล้วล่ะ
เอาสาวลำดวนไปไส
ไปบ้าง
ในวัด เอ้า
เป็นกิโล
หาหม้องหลับหม้องนอนพี่น้อง สถานที่มันเป็นไร่นา ยามสาดมาติดกัน อ้าวนอนเข้าเฝ้าพระอินทร์บัดนี้ ลูกหลานขอนอนแหน่เด้อ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาสถานที่หม้องนี้ เฮ็ดหยังบ่ถูกบ่ควรก็อย่าถือสมถือสาลูกหลาน ลูกหลานมาขออาศัยไพเพิง มาร้องมาลำ บ่มีหม้องพักหม้องอาศัยขอนอนขอพักผ่อนหย่อนใจ เดี๋ยวมื้อแลงลูกหลานจะลำให้เบิ่งแบบยั่วๆ
ทำยังได้อยู่
นอน คอกงัวก็มีตัวนี้ งัวคือเหลียวเบิ่งเราแท้
เด็กงัวน้อย
แม่นไปอยู่นำเราแล้ว
เขาปล่อยงัวน้อยย่างอยู่นั่น
คิดถึงงัว
พู้นงัวน้อยกำลังออกลูกใหม่ตัวนั้นแหม เอานอนนอนพี่
บักหลายตัวเลยจน
อยากตัดผมเด้เนาะ สถานที่หม้องตัดผมคือสิบ่คือดอกพี่น้องเบิ่งแหน่ มีแต่ป่ามีแต่ไร่นา เนี่ยผักกะเดานี่แหม ขมบ่น้อ เอาไปลวกในเปยัง กับป่นกับแจ่วคือสิแซ่บแท้เบิ่งแหน่
ยอดเขา
ผัก
มีดอก
เต็มเลย
กะเดา มันบานเบิดแล้วตั่วนี้ พอตูมตูมนี่ไคแหน่อยู่ อยากอยู่เดะผักกะเดาแบบบ่ขมปานใดแหม
มีอยู่
อยู่บ้านน่ะมีอยู่ แบบบ่ขม
แต่บ่ครบ
เออ บรรยากาศจั่งซี้คิดฮอดบ้านคิดฮอดนาเดะ
คือนอนคือเตียง
เนาะ เถียงไร่เถียงนานี่แหม คิดฮอดบ้าน คิดฮอดนา มาฮอดจอดถึงงานแล้วเรียบร้อยพี่น้องหาหม้องหลับหม้องนอนแล้ว นี่ครับ เช็กอินอยู่ที่ใต้ร่มม่วงพี่น้อง นอนอยู่ใต้ร่มม่วงนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับ สวัสดีวันเด็กนำเด้อพี่น้องเด้
มื้อนี้วันเด็กมื้อนี้
อ เออสวัสดีวันเด็กเนาะมื้อนี้เนาะ สวัสดีวันเด็กสิมีไผมาเซอร์ไพรส์วันเด็กบ่น้อ
วันเด็ก
มีไผมาเลี้ยงขนมวันเด็กบ่
เด็กเพิ่นสิได้หยังบ่น้อ แต่กำลังใจก็ดีแล้วครับพี่น้องเนาะ
สิมีไผมาให้กำลังใจหล้าบ่น้อ ขอเป็นเด็กจักมื้อแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> ขอเป็นเด็กจักมื้อแหน่เด้อ
อย่าว่าหล้าเถาะ
ให้ว่าหล้าแหน่ ให้หล้า
กับขวัญวันเด็กอิหยังวะ
ขออนุญาตเป็นเด็กมื้อหนึ่ง บ่ได้เฒ่าเดะล่ะเห็นว่าก็ดาย บี้แล้วร้องหาแม่แล้วงัวน้อย
อิหยังล่ะคือต้นบักทุเรียนแท้วะ
ไส
นั่นดิ
บ่แม่น เอ้า มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง ขออนุญาตเข้าเฝ้าพระอินทร์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ